ใจนะเจ้าขวัญใจสระบุรี ขอเสียง
โคกหนองนาคุณค่าบ่เคยเสื่อมสูญสร้างความสมดุลพอเพียงมั่งคั่งยั่งยืนตามรอยพ่อสานต่อไว้เป็นจุดยืนธรรมชาติจะได้กลับคืนฟื้นฟูเศรษฐกิจชีวิตมั่นคง มาสืบสานร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมือง ให้รุ่งเรืองศรีวิไลดังใจประสงค์ เดินก้าวผ่านเติมฝันมีสุขดำรงสมดุลต้นทุนหนุนส่งทฤษฎีพระองค์ยิ่งใหญ่ไพบูลย์ ภูมิปัญญานี้มีค่ามากมายยิ่งนัก เห็นประจักษ์จริงยิ่งกว่าภาษา แผ่นดินธรรมเลิศล้ำทรัพย์สินนานาอยู่ดีกินดีทั่วหน้าศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล พอเพียงเพียงพอต่อคนทั้งพ้องแผ่นดินทองพืชพันธุ์แบ่งปันเกื้อกูลจิตอาสาเรามาจับมืออุดหนุนก่อร่างสร้างความสมบูรณ์ เอื้อเฟื้อเจือจุนให้มั่งคั่งอย่าง
คารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมกับของบริวารเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
ที่ผมกับเมืองเหนือได้ กล่าวไปแล้ว ดังนั้นในนามอาตมาภาพ ท่านทำสิ่งไหน ที่มันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อสถานเจ้าบ้าน ทุกสนับสนุนเต็มที่ ดังนั้นแล้วถือว่า วัดเฮา ก็จะว่าวัดของกาสันกองนะตอนนี้ไกลแล้ว ตอนนี้เป็นระดับของจังหวัด แหล่งที่เจ็ดแล้ว ดังนั้นแล้วการขับเคลื่อนเขาก็ต้องไปด้วยกัน ปฏิไปว่าคนนั้นวัดกูคนนี้วัดมึงมาใจ วัดก็คือพระพุทธศาสนา แล้วก็โคกหนองนาสาพระราชาเนี่ย ป่อพ้นห้องรัชกาลที่เก้าก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ ที่เฮาอยู่บนพื้นแผ่นดินของเปิ่น นะครับตาคุดนั่นนะเรื่องของเปิ่น ดังนั้นแล้วท่านทั้งหลาย ในนามอาตมาภาพ เจ้าวัดวัดสันกองในนาม พงศธรวัด และในนามของคณะสถาบันสันกอง ขอเจริญสุขสวัสดีขอบคุณเจริญพร ครับท่าน ประธาน เพิ่มนี่เนาะ แล้วก็ผู้การฝน แล้วก็คณะสมาชิก เจ้าหน้าที่ ของสหกรณ์ที่เป็นต้นเป็นเก้า ให้กับพระป่าในวันนี้ แล้วเขาก็มีตั้งคณะของเทศกาลขับเคลื่อนโคกหนองนาสาพระราชาชุมชนวัดสันกองในกาลเวลาบัดนี้อยู่ก็ขอให้มีใจ แม่นว่าไปตั้งหนึ่งตั้งใดก็ขอให้มีโจกมีลาภปาแป้เจนาคาศึกศัตรูนั่นจุงจักมีเตื้องแต่ดิลีสมนางบาทบารีพระพุทธเจ้าตัดเตกาตาวาทาวาริวหาภูราปาริปุสาคารัง เอเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิตังปฏิตังตุหังกิปะเมวะจะเมจตุโชติระโสยตาสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาตนาสิริสนิจังจายโนจตารโอธรรมวัฏันติ